ครับผมโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าข้าวจำนวน 13 ล้านตันในสต็อกของรัฐบาลนั้นยังคงอยู่ครบนะครับนอกจากนี้ก็ระบุด้วยนะครับว่าเหตุตัวเลขขาดทุนสูงเกินจริงนั้นเป็นเพราะวิธีการคำนวณหลักเกณฑ์ค่าเสื่อมสภาพของอนุกรรมการปิดบัญชีและก็ของกระทรวงพาณิชย์นั้นมีความแตกต่างกันครับ นายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะพยานของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้เดินทางมายังสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ซึ่งได้นำเอกสารชี้แจงเพิ่มเติมในส่วนของข้อมูลสต็อกข้าวล่าสุดของรัฐบาล รวมถึงข้อมูลการระบายข้าวของรัฐบาลและหลักเกณฑ์การกำหนดราคาระบายข้าวมอบให้กับปปช.หลังจากที่ปปช.ได้ขอเอกสารเพิ่มเติมไป นายนิวัฒน์ธำรงกล่าวว่าสต็อกข้าวจากโครงการรับจำนำล่าสุดเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2557 ซึ่งเป็นวันที่ปิดโครงการรับจำนำข้าวมีปริมาณทั้งสิ้น 19 ล้าน9แสนตัน เป็นข้าวที่มีภาระผูกพันรอการส่งมอบจำนวน 6 ล้านตัน โดยขณะนี้เหลือข้าวอยู่ทั้งสิ้นประมาณ 13 ล้านตัน ซึ่งในส่วนของรัฐบาลปัจจุบันได้ระบายข้าวไปแล้วจำนวน 21 ล้านตันเป็นข้าวเก่าและข้าวใหม่คิดเป็นมูลค่า 213,500 ล้านบาท ส่วนในเรื่องของหลักเกณฑ์การกำหนดราคาข้าวสารในสต็อกของรัฐบาลนายนิวัฒน์ธำรงยืนยันว่าได้ใช้หลักการเดียวกันกับรัฐบาลของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ปี 2553 โดยพิจารณาจากราคาข้าวทั้งในและต่างประเทศรวมถึงการนำค่าเสื่อมสภาพข้าวมาคิดคำนวณด้วย ซึ่งพบว่าหลักการคิดค่าเสื่อมสภาพข้าวระหว่างกระทรวงพาณิชย์และคณะอนุกรรมการปิดบัญชีมีความแตกต่างกันจึงทำให้ยอดขาดทุนนั้นเพิ่มขึ้น ส่วนกรณีที่มีการกล่าวหาว่ามีข้าวหายไปจากสต็อกรัฐบาลนั้นนายนิวัฒน์ธำรงชี้แจงว่าขณะนี้ข้าวไม่ได้หายไปจากสต็อกเพราะข้าวในสต็อกของรัฐบาลมีการเก็บรักษาเป็นอย่างดีได้รับการดูแลจากบริษัทประกันภัยเจ้าของเช่าโกดังผู้ตรวจสอบคุณภาพข้าวหรือ surveyor เป็นผู้รับผิดชอบหากมีข้าวสูญหายเกิดขึ้น และจากการปิดบัญชีของคณะอนุกรรมการล่าสุดนั้นไม่ได้นำข้าวจำนวน 2,900,000 ตันไปรวมด้วย ซึ่งเมื่อนำมาคิดเป็นมูลค่าจะอยู่ที่ 74,000 ล้านบาทจึงทำให้เมื่อปิดบัญชีมีผลขาดทุนของโครงการสูงเกินความเป็นจริง
แต่ว่าคณะอนุปิดบัญชีเนี่ยใช้ 20% ต่อปีตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยการคิดค่าเสื่อมต่างกันเนี่ย ถ้ามีค่าเสื่อมมากก็ทำให้ขาดทุนมาก ค่าเสื่อมน้อยก็ขาดทุนน้อยลง เพราะฉะนั้นไอ้การคิดค่าเสื่อมต่างกันเนี่ยอัตราต่างกันเนี่ยนะ ถ้าใช้ตามสูตรนี้แล้วเนี่ยผลการขาดทุนจะลดลง นะครับผลการขาดทุนที่คณะอนุปิดบัญชีระบุไว้เนี่ยจะลดลง ข้าว 2.98 ล้านตันที่ไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ย แล้วบางคนบอกข้าวหายเนี่ยต้องเรียนว่ามันไม่ได้หาย มันไม่ได้สูญหายมันมีคนรับผิดชอบ แล้วจริงๆแล้วข้าวไม่ได้หายแต่ไม่ได้เอาไปลงบัญชีเท่านั้นเอง เรานำมาเพื่อยืนยันว่าข้าวเหล่านี้มีจริง มีคนรับผิดชอบและควรจะต้องลงบัญชี ถ้าลงบัญชีแล้วขาดทุนจะลดลง3ล้านตันนี้ประมาณ 74,000 ล้านบาท การขาดทุนก็จะลดไป 74,000 ล้านบาท
นายนิวัฒน์ธำรงกล่าวอีกว่าอีกประมาณ2 สัปดาห์จะได้ข้อสรุปจากปปช. ส่วนกรณีที่ปปช.จะมีผลสรุปออกมาอย่างไรยังไม่ทราบขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของปปช.และหวังว่าจะให้ความเป็นธรรมกับนายกรัฐมนตรี